ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับวันนี้นะฮะ พี่น้องครับพระเจ้าเรายิ่งใหญ่ไหมครับ วันนี้อาจารย์เรชัยไป ทีมประกาศนะครับที่อำเภอฝางตอนนี้ท่านเทศนาอยู่ที่คริสตจักรเสรีภาพร่มเย็นฝางนะครับเมื่อคืนก็มีการประชุมหน้าอำเภอประมาณ สามถึงสี่ร้อย คนนะครับก็มีการอัศจรรย์เกิดขึ้นมีคนรับเชื่อแล้วก็มีคนหายโรคด้วยนั่นคือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พี่น้องครับหันไปบอกคนซ้ายมือขวามือว่าวันนี้คุณน่ารักจังเลย <laughs> ขอบคุณพระเจ้า ลูกของพระเจ้าน่ารักกันเห็นไหมครับ อ่าไม่มีใครน่าเกลียดจำไว้นะฮะ เพราะพระเจ้าเราน่ารักพระเจ้าเต็มด้วยความรักด้วยนี้ลูกของทุกคนก็มีแต่ความรักมีแต่ความน่ารักนะครับ พี่น้องครับทุกครั้งที่ผมเทศนา จะนำพี่น้องในที่ประชุมท่องสารบัญพระคัมภีร์เสมอ ให้พี่น้องเปิดพระคัมภีร์ด้วยกันเราดูสารบัญด้วยกัน ตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์เราจะท่องในการเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ถือเป็นการเผาเครื่องหอมบูชาถวายกับพระเจ้า นะครับปฐมกาลจนถึงวิวรณ์พระคัมภีร์มีทั้งหมดหกสิบหกเล่ม นะครับ ถ้าเป็นจอมยุทธก็มีหกสิบหกกระบวนท่า นะหนึ่งสองสามปฐมกาลอพยพเลเวนิติกันดารวิถีเฉลยธรรมบัญญัติโยชูวาผู้วินิจฉัยนางรูธหนึ่งสโมเอลสองสโมเอลหนึ่งพงกษัตริย์สองพงกษัตริย์หนึ่งพงศาวดารสองพงศาวดารเอสราเนหมีเฮสเธอร์โยบเพลงสดุดีสุภาษิตปัญญาจารย์เพลงโซโลมอนอิสยาห์เยเรมีเพลงคร่ำครวญเอเสเคียลดาเนียลโฮเชยาโยเอลอาโมสโอบาดีโยนามีคานาอุมฮาบากุเสฟัญญาฮักไกเสคริยามาลาคีมัทธิวมาระโกลูกายอห์นกิจการโรมหนึ่งโครินธ์สองโครินธ์คาลาเทียเอเฟซัสฟิลิปปีโคโลสีหนึ่งเทสโลนิกาสองเทสโลนิกาหนึ่งทิโมธีสองทิโมธีทิตัสฟิเลโมนฮิบรูยากอบหนึ่งเปโตรสองเปโตรหนึ่งยอห์นสองยอห์นสามยอห์นยูดาวิวรณ์ตบมือนะครับถวายกับพระเจ้า ท่องให้สนั่นฟ้าเอเมนไหมฮะ ก่อนอ่านพระคัมภีร์ทุกครั้งพี่น้องเปิดท่อง ผู้รับใช้คนนี้ขอหนุนใจ อย่าพี่น้องเปิดพระคัมภีร์ทุกวันทุกเช้าวันใหม่ท่องสารบัญพระคัมภีร์เพื่อพี่น้องจะเปิดได้เร็วขึ้นถูกไหมฮะ เวลาอาจารย์ก็เทศไปข้อนี้บางคนยังเปิดไม่เจอเลยอาจารย์ข้ามอีกข้อสุดท้ายก็เลยเสียสมาธินะฮะขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับเรามาอธิษฐานทูลขอสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า ขอการเจิมที่มาจากพระองค์ด้วยกัน สาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ผู้ทรงสร้างมนุษย์ทุกชนชาติ ผู้ทรงให้บัญญัติที่สำคัญกับเราทั้งหลายซึ่งเป็นมนุษย์ที่จะประพฤติและปฏิบัติตาม ในเช้าวันนี้ข้าแต่พระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นรับบีท่ามกลางเรา ที่จะประทานสติปัญญาให้เราทั้งหลายที่เข้าใจถึงข้อลับลึกของพระองค์ด้วยลุยฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอบคุณพระเจ้า พี่น้องครับในพระวจนะของพระเจ้าพระองค์ทรงใช้พระวจนะของพระองค์ไปรักษาเขาและทรงช่วยกู้เขาจากหลุมของเขา ผมเชื่อว่าวันนี้พระคำพระเจ้าจะแตะใจพี่น้องเป็นพิเศษ เพราะพระคำพระเจ้าเป็นฤทธานุภาพเอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าใครเป็นอะไรวันนี้พระเจ้าแต่ต้องรักษา ไม่ว่าพี่น้องอยู่ในสถานการณ์ใดวันนี้ถ้าตั้งใจฟังพระวจนะของพระเจ้าพระเจ้าจะรักษาและช่วยกู้ท่าน ขอบคุณพระเจ้า การสงครามพี่น้องครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พี่น้องหลายคนก็เคยได้ยินถึงสงครามมากมายรวมทั้งดูหนังเรื่องเป็นสงครามด้วย ในการทำสงครามพี่น้องแต่ละฝ่ายก็ต้องพัฒนา อาวุธ พัฒนาพลชำนาญศึกของเขา ที่จะเข้าสู่สนามรบเพื่อช่วงชิงความเป็นหนึ่ง ในสภาพฝ่ายวิญญาณของเราก็เช่นเดียวกัน พระวจนะของพระเจ้าสอนว่าเราเป็นทหารของพระเยซูคริสต์เอเมนไหมครับ ทีนี้คำว่าทหารของพระเยซูคริสต์นั่นแสดงว่าเราต้องเข้าสู่สงครามอย่างแน่นอน การที่ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าตั้งแต่วันแรกเมื่อพี่น้องออกมายืนที่นี่แล้วเปิดใจต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์นั่นคือวันที่พระเจ้าได้แต่งตั้งเราเป็นทหารยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า และแน่นอนครับวันแรกวันนั้นทุกคนได้รับพระราชทาน ยุทธภัณฑ์ทั้งชุด ซึ่งพี่น้องฟังคำเทศนาไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา แต่อยู่ที่ว่าใครใส่หรือไม่ใส่เท่านั้นเอง แต่วันนี้ผมเชื่อว่าพระคำพระเจ้าจะหนุนใจเราผ่านพระวจนะของพระเจ้าพี่น้องเปิดด้วยกันในพระธรรมปฐมกาลบทที่สิบสี่ ปฐมกาลบทที่สิบสี่ ข้อที่สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับผมจะอ่านให้ฟังพี่น้องดูตามไป เมื่ออับรามได้ยินว่าพวกข้าศึกจับญาติสนิทไปได้จึงนำพลชำนาญศึกที่เกิดในบ้านของตนสามร้อยสิบแปดคนไล่ตามไปทันที่เมืองดาน อับรามจึงแยกพลของตนออกเป็นกองกองในกลางคืนทั้งท่านและผู้รับใช้ของท่านก็เข้าตีพวกข้าศึกไล่ไปถึงเมืองโอบาและเมืองดามัสกัส แล้วท่านนำข้าวของกลับคืนมาหมดและนำโลทญาติสนิทของท่านกลับพร้อมกับข้าวของของ เขากับผู้หญิงและประชาชนด้วยพี่น้องครับเมื่ออ่านพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ทำให้เราได้ข้อคิดมากทีเดียว อับรามเป็นชาวเบดูอิน คำว่าเบดูอินคือเร่ร่อน แต่ทำไมอับรามกลับมีพลชำนาญศึกในบ้านสามร้อยสิบแปดคน ชายแก่อายุร่วมร้อยปี เลี้ยงสัตว์ไปวันๆต้อนฝูงสัตว์กินน้ำกินหญ้าแต่อับรามกลับเตรียมพลชำนาญศึกสามร้อยสิบแปดคนที่สามารถกรีธาทัพอย่างรวดเร็วไปช่วยโลดกลับมาได้คริสตจักรร่มเย็นก็ต้องการพลชำนาญศึกเอเมนไหมครับ เรามีสมาชิกเยอะแยะมากมาย พระเยซูคริสต์เจ้าต้องการพลชำนาญศึกไม่ต้องการพลเรือน พลเรือนไม่มีวินัยถูกไหม ตื่นก็สาย แต่พระเจ้าต้องการพลชำนาญศึกคือทุกคนต้องสามารถที่ปฏิบัติตามแม่ทัพได้ ทุกคนใช้อาวุธเป็นถูกไหมและต้องใช้อย่างชำนาญด้วย ด้วยนี้จึงเป็นหลักข้อคิดสำหรับวันนี้ที่ต้องถามกลับมาตรว่าเราทุกคนเป็นพลชำนาญศึกของพระเจ้าหรือไม่ หัวข้อเทศนาวันนี้คือพลชำนาญศึกของพระเจ้า ในข้อที่สิบสามกล่าวว่ามีคนหนึ่งหนีจากที่รบนั้นมาบอกให้อับรามคนฮิบรูรู้เพราะอับรามอาศัยอยู่ที่ต้น หมู่ต้นกอหลวงของมัมเรคนอโมไรพี่น้องของเอโคสและอาเนอร์ คนเหล่านี้มีไมตรีกับอับรามพี่น้องครับเราต่างทราบว่าโลทกับอับรามได้แยกทางกัน และโลทก็ได้เลือกดินแดนที่เต็มไปด้วย ความบาป แต่อับรามต้องเล่ร่อนและไปอยู่กับคนชาวต่างชาติ สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อคิดในพระวจนะตอนนี้พี่น้องสังเกตให้ดีอับรามถึงแม้ว่าอยู่กับชาวต่างชาติถึงแม้ว่าคนเหล่านี้มีไมตรีกับอับรามแต่อับรามไม่ได้นิ่งนอนใจแต่ฝึกพลชำนาญรบไว้ถึงสามร้อยสิบแปดคน ไม่ธรรมดานะครับ เมืองไทยถึงแม้ตอนนี้พี่น้องคริสเตียนอยู่อย่างสงบสุขก็จริงอยู่ท่ามกลางคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าอับรามเองก็อยู่ท่ามกลางคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าแต่อับรามฝึกพลชำนาญศึกสามร้อยสิบแปดคน ยามใดโมงใดพี่น้องเราต้องเข้าศึกจริงๆกันสักที เราไม่ทราบปีไหนวันไหน ทุกวันนี้เราอยู่แบบสบายถูกไหม เราจะประกาศพระเยซูคริสต์เจ้าที่ไหนก็ได้ เราจะพิมพ์เสื้อที่พิมพ์ว่า Jesus love you เดินไปที่ไหนก็ได้แต่ถ้าเกิดวันใดโมงใดที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดการข่มเหงเกิดขึ้นในประเทศไทยคริสตจักรร่มเย็นจะมีพลชำนาญศึกกี่คน ที่ยังคงยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ถ้าเราเองไม่ยอมให้พระเจ้าฝึกตั้งแต่วันนี้ ถ้าเป็นคริสเตียนไปวันๆพี่น้องมานมัสการรับประทานอาหาร กลับบ้าน ไม่มีประโยชน์ที่เข้ามาอยู่ในกองทัพของพระเยซูคริสต์ สุภาษิตจีนคำหนึ่งบอกว่าเลี้ยงทหารพันวันใช้วันเดียว คิดดู ทุ่มเททั้งหมด แต่ใช้เพียงวันเดียวเท่านั้น เช่นกัน ในฐานะเป็นทหารขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เมื่อพระเจ้า สั่งให้เราออกรบเราต้องออกรบเอเมนไหมครับและยุทธภัณฑ์ทั้งชุดต้องใส่ครบด้วยไม่ใช่ใส่บางชิ้น ตั้งแต่หัวจรดเท้าต้องมีครบทุกชิ้นเอเมนไหมและต้องใส่อย่างแน่นหนาด้วยไม่ใช่ใส่แบบหลวมๆอาวุธทุกอย่างต้องครบมือ เมื่อพระเยซูเจ้าเรียกระดมกองพลทุกคนต้องมายืนแบบอาวุธครบมือเหมือนที่อับรามเรียกพลสามร้อยสิบแปดคนมายืนทุกคนมายืนเตรียมตัวรบทั้งหมดในสามร้อยสิบแปดคนนี้อาจจะมีหลายคนที่มีลูกถูกไหม ภรรยาอาจจะท้องแก่ก็ได้ แต่เมื่ออับรามระดมพลชำนาญศึกทุกคนละทิ้งทั้งหมดและมายืนเพื่อที่เรารับคำสั่งอับราม และในค่ำคืนนั้นยกทัพทันทีครับ อับรามนำทัพเองด้วย และพระคัมภีร์บันทึกสวยงามมากในพระคัมภีร์ตอนนี้ตามไปทันด้วย พี่น้องกองทัพสี่กษัตริย์นะฮะ ทัพหลวงเข้าใจว่าทัพหลวงไหมครับคือมหึมา แต่ไปแค่สามร้อยสิบแปดคนเข้าตี อย่างมีระบบแบบแผนโดยการนำของอับราม และสุดท้ายช่วยกลับมาได้หมดโอ้อัศจรรย์มาก เช่นกันพี่น้องครับท่ามกลางปัญหามากมายที่อยู่ท่ามกลางสังคมไทย มารซาตานประกาศศักดาไปแล้วไม่นานนี้ สองพันสอง ชีวิตใช่ไหม สองพันสอง ชีวิต ทารก ที่ผ่านจากการทำแท้ง นั่นเป็นผลงานของมารซาตาน มันประกาศศึกเต็มรูปแบบคริสเตียนดูแล้วรู้สึกยังไง จะต้องให้มีการเสียชีวิตแบบนี้อีกสักกี่คนคริสเตียนถึงจะลุกขึ้น ดำเนินชีวิตตามคำสั่งของพระเยซูคริสต์ เรามาดูด้วยกันนะครับในฐานะที่เป็นนักรบขององค์พระเยซูคริสต์เป็นพลชำนาญศึกของพระเจ้า เราควรมีความชำนาญในด้านใดบ้าง ประการที่หนึ่งดูด้วยกัน ประการที่หนึ่งความชำนาญประการที่หนึ่ง การใช้พระวจนะอย่างถูกต้อง ในสองทิโมธีบทที่สองข้อที่สิบห้า พระธรรมสองทิโมธีบทที่สองข้อที่สิบห้าพี่น้องครับผมใช้พระคัมภีร์ฉบับหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะครับ สองทิโมธีบทที่สองข้อที่สิบห้ากล่าวว่าจงอุตส่าห์สำแดงตนว่าได้ทรงพิสูจน์แล้วเป็นคนงานที่ไม่ต้องอายใช้พระวจนะแห่งความจริงอย่างถูกต้องเอเมนไหมครับ พระวจนะมีทุกคนครับ หลายคนมีหลายเวอร์ชัน ทั้งขอบทองขอบเงิน แต่ต้องถามว่าใช้ถูกหรือเปล่า เพราะถ้าใช้ผิดก็เกิดภัยภัยพิบัติตามมาเหมือนกัน เดี๋ยวนี้การฝึกในการใช้พระวจนะพระเจ้าเราต้องอยู่กับครูฝึกที่ชำนาญที่สุด ใครอยู่กับเราตลอดเวลา พระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ถูกไหม พระเยซูคริสต์เจ้ามองสาวกแล้วสิบสองคน มองสาวกทั้งหมดแล้วที่ติดตามพระองค์ไม่มีสิทธิ์รับใช้งานของพระองค์ได้เลย แม้แต่ฟิลิปพระองค์ก็ถามฟิลิปฟิลิปเอ๋ยเราอยู่กับเจ้ามานานถึงเพียงนี้ยังไม่รู้จักเราอีกเหรอ พระเยซูถามฟิลิป ด้วยนี้พระเยซูเลยต้องบอกสาวกอย่าเพิ่งออก อย่าเพิ่งไปไหนรอเราก่อน เราจะขอ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจากพระบิดาทรงมาอยู่กับท่านทั้งหลาย ด้วยนี้คริสเตียนเลยต้องประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเอเมนไหมครับเพราะพระธรรมของพระเจ้าเป็นข้อลับลึก คนทั่วไปที่ไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าใจได้เลย พระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าจะเป็นคนที่จะพูดในใจของเราจะสอนเราทุกวัน และพี่น้องพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจที่มาจากพระเจ้าพิสูจน์ว่าเป็นความจริง และพระคัมภีร์บอกว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระวิญญาณแห่งความจริงพระองค์จะสอนเราทุกสิ่งเอเมนไหมครับ เพราะอย่าบอกอย่าบ่นว่าอ่านแล้วไม่รู้เรื่อง กำลังดูถูกพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ไม่เปิดโอกาสให้พระองค์สอนเลยแต่ละคน ประเมินว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คริสเตียนทุกคริสตจักร ผมไม่อยากยกมือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่านพีไม่จบเลยแม้แต่สักรอบเดียว นี่คือเรื่องจริงที่เราสำรวจมา หนึ่งรอบพระ